วันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นคู่รีแันนะครับที่เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบอ่าได้มีการคุยกันเราก็คือแบบว่างงมากว่าไม่เคยแบบว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่านีสใส่คือมันเหมือนกันมากอ่าเอาแล้วน่าสนใจแล้ววันนี้พอเขากินแล้วอ่ะเขาก็จะตั้งอยู่กับนี่คือไฮไลท์เลยเนี่ยนี่ไฮไลท์เลยนะเนี่ยแม่ยืนหน้าเป็นเจ๊กตกอับเลยยังไงครับจริงไหมฮะเรื่องนี้ไม่ความดูแล้วก็จะเรื่องเยอะนะนี่แปะมาเต็มเลยแปะมาเต็มอันนี้คืออันนี้คืออะไรฮะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับนะครับเรากลับมาสู่รายการ Attack All เรานะครับนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นคู่รีลันนะครับที่เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งอันดับ2นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคู่รักนะครับคู่แรกที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุณตาดีแล้วนั่นคือคุณแพทกับคุณเทนนะครับเป็นคู่รักที่เรียกได้ว่าเหมือนพยาบาลกับคนไข้นะครับผมส่วนอีกคู่เนี่ยคือคู่รักของคุณไกด์และคุณมิ้นนะครับเป็นคู่รักที่ เรียกได้ว่าน่ารักและก็น่าดูทีเดียวครับเพราะว่าสามีของเขาชอบเที่ยวนะครับส่วนภรรยาของเขาชอบงอนถือว pues ่าเป็นคู่น่าสนใจจริงครับสำหรับคู่นี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขออนุญาตเชิญทั้งคู่ออกมาเลยครับผมเชิญคุณแพทคุณเจนครับแล้วก็คุณนี้คุณไก่ด้วยครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญเลยฮะเดี๋ยวไก่ยี่ฝั่งนี้ไก่ยี่ฝั่งนี้ครับคุณเจนเข้าเข้าฝั่งนี้ฮเดี๋ยวคุณแพทเข้าฝั่งนี้โอ๊ยเหยียบตีนทำไมเนี่ยเออไม่เคยออกรายการทีวีเลยนะครับแล้วนี่แต่งตัว มึงให้เกียริรายการหน่อซิเนี่ยมึงใส่อะไรเนี่ยแล้วมึงจะใส่กางเกงอะไรสพายเฮียใส่บอ็อกเซอร์กายเฮียติมรายการเขาบอกให้กูอย่างงี้กูแต่งตัวดีมันก็ถอดก,กอ,อกอีอเห็นมึงดูนี่นูนแต่งตัวที่นี่แต่งตัวใ่ามันดูเข้ากับติมรายการเหมือน,นไหมเนี่ยว่าแต่แบบนี้คุณักคู่มาอีกแล้วนะ,ะอันนี้คือติดใจคือต้องบอกก่อนว่าม,มันมีเรื่องแบบเกิดขึ้นเยอะมากคือรอบแรกเนี่ยเราแบบพูดไม่หมด ด้วยเวลามันกระชันชิดใช่แล้วก็ด้วยความที่แปลกตาหน่อยเพราะว่าเราออกมาเป็นแพคคู่เพราะว่าได้มีการคุยกันเราก็คือแบบว่างงมากว่าไม่เคยแบบว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากพ่อแม่เดียวกันหรือเปล่านิสัยคือมันเหมือนกันมากเอาแล้วน่าสนใจแล้ววันนี้แล้วฝากคุณครับมีไหมมีไหมวันนี้ไม่มีไม่มีครับออกมาให้เขาด่าอย่างเดียวเลยวันนี้คือปกติแล้วเรื่องพวกนี้มันเราผู้ชายแบบแบดแบดอะไม่ต้องคิดเรื่องเล็กเล็กน้อยนอไม่ต้องคิด่าชอบผู้ชายสไตล์แบดแบด่างนี้นะนี้ ผมเคยดูในทิกติกอยู่ใช่นีไหะใช่ทีครัอะไรของมึงจะจบสภาทำไมเนี่ยที่บอกสภาแล้วเนี่ยขอโทษครับเออเอาโอเคครับเดี๋ยวกัเชิญทั้งคู่ครับเชิญด้านหลังครับโบเดียมครับเชิญด้านหลังโบเดียมครับผมะเชิญนะเชิญนะอ่าฝั่งนี้คือเราประสบปัญหาเหมือนกันคือเรื่อง ไม่ล้างจานไม่เก็บจานคือเหมือนแบบว่าพอเขากินแล้วอ่ะเขาก็จะตั้งอยู่กับพี่นี่เปิดมาคือไฮไลท์เลยเนี้ยมีไฮไลท์เลยนะเนี่ยถั้งคาเหมือนกัน่ะที่พบเจอค่ะก็คือต้องหาให้กินแล้วแล้วยังต้องเก็บล้างให้อีกให้ตรงไหนก็คือไว้ตรงนั้นนะคะเหมือนเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งอ่ะสัตว์ตัวน้อยๆเลยใช่ไอยถูกแล้วแบบถึงขั้นไม่เก็บแบบว่าแพดอะเคยออกไปข้างนอกใช่ไหมับผกลับมามันวางจนแบบว่าข้าวแห้งกังแบบติดจานอ่ะคือไม่คิดจะเทลงขยะด้วยไม่ถูกครับ่เลยอ่าเอาแล้วครับ กลับมาฝั่งพวกคุณนะครับผมแม่ยืนหน้าเป็นเจ๊กตกอับเลยยังไงครับจริงไหมครเรื่องนี้ที่ว่าพวกคุณกินข้าวปล่อยจนแข็งเกิดจานเนี่ยพวกคุณสอคนจริงไหมถ้าออกปัญหาที่เจอทั้งคู่ให,นให่นก่อนเลยอ่ะขอฟังเขาขอฟังจางคุณคุณเทงก่อนเลยฮะจริงนะจริงไหมเรื่องนี้บา,บ,บางครั้งครับบางครั้งไม่ไม่บางครั้งเขาจะเย็นดิคุณจะเย็นดิยอย่าเพิ่งใส่เขาดิให้เขาให้เขาพูดก่อนอ้าวยังไงครับ บางครั้งมันจะันกินไม่หมดครับอ๋อจริงๆเราเสียดายใช่มันกินไม่หมดอ๋อแล้วแล้วขอบคุณแหะขอบคุณคุณไม่คือบางครั้งของผมเวลาผมสตรีมอยู่ครับผมคือกินข้าวทิ้งไว้อ่าคือยังกินไม่หมดไงอ๋อเหมือนกันก็คือจะเสือกหยิบไปแล้วอ๋อคือจริงๆไม่ใช่ใช่ว่ายุ่ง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 ยังกินไม่หมดเออกินไม่หมดเออใช่เดี๋ยวไปครับเบกไปว่ากินไหมครับที่ว่าเขายังกินกันไม่หมดกินไม่หมดคือคุณต้องแบบว่ามากินอีกรอบหนึ่งถูกป่ะแต่พออีกมื้อนึง คุณดันขอใหม่คือแบบว่าไม่กินด้วยเดิมอ่ะคือต้องแบบแดดไม่ได้แล้วเพราะคือออ๋อยังไงครับยังไงอันนี้อันนี้ขอฟังจากคุณก่อนเลยคือต้องบอกว่าขอใหม่คือยังไงครับแฟนแฟนผมเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องเด็ดนั้นเลยต้องบอกว่าเก็บต้องเก็บคือแบบคุณกำลังกินกินอยู่ครับวางมันเดียวเองยังไม่ถึงห้าทีต้องเก็บบอกให้เก็บต้องเก็บเดี๋ยวนั้นไม่หมดคือคือใจเย็นๆคุณเหมือนอันนี้เลยที่บ้านเนี่ยนี้ใจเย็นนะนะต่อต่อก็แบบว่าบางทีแบบว่าคือมันไม่หมดอ่ะแล้วแบบว่า มต้องเดี๋ยวนั้นเลยตั้าทั้ต้องเดี๋ยวนั้นเลยตั้งทั้งที่ผมยังกินไม่หมดยังกินไม่หมดน่าคิดอ่าแล้วส่วนของคุณยังไงฮะของคุณคุณนี่ยังไงก็ดโดยที่ว่าเราทำงานอยู่เราสติมอยู่เราสติมอยู่ก็เราไม่สามารถที่จะลุกไปได้ลุกไปได้ใช่ก็ก็เหมือนเอย่าอย่าชี้กูอย่าอย่าชี้ธภาัชมาดิอย่าธภาไม่ไม่เกี่ยวอันนี้เรื่องของพวกคุณละวันนี้โอเคโอเคก็ชัดใช่ก็บอกบอกว่าคือเราเราทำงานอยู่เราก็ไม่จะไปลุกไปล้างจานมันก็เสียแบบ กังหวะคนดูคนดูมันขาดตอนมันขาดตอนครับผมอ๋อันนี้คือในหมช่อันนี้คของพวกคุณอ่ะไม่จริงเลยค่ะกินเกี้ยงตลอดทุกรอบเลยที่บอกว่ากินเหลือแล้วเก็บไว้กินอีกไม่แม้เลยเกลี้ยงเลยค่ะไม่คือข้าวหมดเกี้ยงไปแล้วเหลือแต่กลับแบบนิดๆหน่อยๆแต่มันบอกว่ามันจะเก็บเศษอาหารเแล้วก็เศษกระดูกแล้วอันนี้ต้องแก้ตัวก่อนว่าที่เก็บเลยเพราะว่าเพราะว่าเราอยู่เป็นคอนโดคือคอนโดด้วยความที่ห้องมันเล็กคือถ้าเราแบบว่าวางไว้นานๆอ่ะมันจะมีทั้งกลิ่นมีทั้งแบบเดี๋ยวแบบมัน มันจะมีเรื่องของกลิ่นอาหารที่มันจะเหม็นในห้องครับผมอ่ะแล้วนี้ทำไมถึงไม่คิดจะหยิบไปล้างฮะแบบว่าผมอยากรู้อย่างแค่หยิบไปวางก็ยังดีอะไรทำไมทำไมเพราะอะไรในหมู่คุณก่อนคือเวลาเราเวลาเราทำงานหรือสตรีมอะไรพวกนี้ครับผมผมก็อันเรียกว่าเขาเรียกว่าแบบอารมณ์ขี้เกียจอ่ะคือนี่ถ้าเป็นผมไม่ได้นะผมเห็นปุ๊บผมต้องหยิบไปเลยเพราะว่าผมเห็นภรรยาผมทำอย่างนี้ไม่ได้นีเหรอใช่ครับถ้าเป็นผมนะเอาเรื่องในในหมู่ของคุณเต้นต่อเลยอ่ะเรียกว่าเอ้ยยี่เหลือเศษกระดูกคือคุณจะเก็บไว้แทะ สามีหนูก็เป็นค่ะอะไรคะน้องเป็นคนทของคุณอะไรอะไรของคุณเนี่ยสภาเขียนไรบ้าไปด้วยเอาต่อต่อกับพี่คุณครับต่อมากคุณคุณมากเลยเหมือนเมียสภาไม่ไม่ไม่ผมผมภรรยาไม่ว่าวันนี้ภรรยาประชุมโอ้โหไม่ก็แบบว่าพี่บอกว่าเกมเอาพูดแบบแบรนด์ KFC อย่างเงี้ยแต่ว่าข้าวก็จะเป็นถ้วยโฟมกินมาพอดีพูดทิ้งทิ้งเลยมันนิเดียวเก็บนิดนิดหน่อยมันไม่ได้ตลอดเขารู้อยู่แล้วอันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด อ่าแล้วนี่อย่างนี้คือ,อยังไงครับเรื่องของคุณตรงนี้คือก็แสดงว่ามันก็เล็กๆ็น้อยๆอย่างนี้คือมันมันตอนแรกอ่ะมันก็ดูเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นตลอดตั้งแต่แบบคบกันคือแบบน้อยมากที่เขาจะเก็บคือเขาเก็บแล้วนะแต่เก็บคือการวางไวข้ข้างข,ข,ขาตัวเองอ่ะ <laughs> สุดท้ายคนมาเก็บซ้าก็คือ,อดิฉันก็คือคุณก็ต้องมาเก็บอยู่ดีถูกอ่าโอเคเอไว้เยเรื่องนี้ปัดตกไปอ่ะเรื่องอื่นครับผอเรื่องอื่นมีไหมของฝั่งพวกคุณอ่าของแพทของแพทจะมีเรื่องที่หนักใจมากแบบว่าอันนี้ไม่นี่ดูแล้วน่าจะเรื่อง โพอีดโพอิดเฉยๆอ๋อโพอิดอันนี้คือแปลมาเพื่อจะด่าโดยเฉพาะแหละวันนี้เอเครับต่อนนต่อ่อ่าอ,อ,อันนี้คือเรื่องรักษาความสะอาดของเขาคือเขาจะเป็นพวกที่ไม่ชอบแปรงฟันครับผมคือถ้าไม่อาบน้ำก็คือไม่แปรงไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันถูกยังไงครับตื่นเช้ามาบอกว่าเออเทนอาบน้ำหน่อยนะไม่อยากให้เขามีหินปงหินปูนบางทีเขาออกกงออกก้องฟันเหลืองอ่อยมาแบบเราก็คือแบบว่าขอแค่แบบอย่างน้อยเช้าแปรงฟันเย็นแปรงฟันคือเขาอะจะลากยาวตั้งแต่ตื่นกินคงกินข้าวไม่แปรงฟันอยู่ทั้งวันเย็นเย็นยันกว่าจะอาบน ตีสองตีสามก็คือแปลงรอบเดียวทั้งวันแปลงรอบเดียวไอ้ที่นี่คนหรือตัวขี้เลยเนี่ยเอาไม่เไรต่อครับแล้วของของฝากคุณมิ้นท์ะเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมไม่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องไม่ปิดประตูห้องน้ำค่ะไม่ปิดประตูห้องน้ใช่แล้วก็ถามว่าเราถามว่าเราขี้บ่นแต่ตัวเองอะคือแบบว่าบอกให้ปิดประตูห้องน้ำด้วยความที่เราอยู่คอนโดใช่ไหมแต่แล้วคือเวลาเราเปิดประตูห้องน้ำมาห้องมันก็จะเหม็นแล้วหนูก็เลยต้องบอกว่าอุ้ยช่วยปิดประตูห้องน้ำหน่อยได้ไหมเขาก็จะไม่ปิดเขาก็คือแบบว่าขี้ก็ไม่ปิดไนะแบบไหนให้เป็นคน เขาก็จะออกไปกันเลยเราก็จะพูดพูดย้ำทุกวันพูดย้ำทั้งวันแบบพูดจนกว่าจะเข้าไปในหัวสมองซึ่งมันก็เข้านะคะแต่เข้าไม่หมดเข้าให่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเขาปิดค่ะแต่เขาปิดไม่สนิทปิดแง้มวมั้เนี่ยเพื่ออะไรคะผมว่าจริงเขาอาจจะชอบฟีลแบบว่าอยากจะให้มีคนเหมือนเดินเยี่ยมอ่ะบางทีสั่นแหละอย่างนี้ก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่ไหวอ้าวจริงแล้วของฝั่งคุณของฝั่งคุณเอาคุณฟังคุณก่อนที่ว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่ปิดห้องน้ำเนี่ยต้องแง้มวเง้ยไหมเพราะอะไรอันนี้ก็คือเราขี้หรือเยี่ยวมมันจะมีกลิ่นแบบ อบอวลแบบว่าถ้ามันถ้าเราไม่เปิดประตูทิ้งไว้อากาศมันก็ไม่ถ่ายเทออกมาข้างนอกโอ้คืออ๋อยิงกับคุณอาบใช่ห้องน้ำมันอาบแล้วคุณไม่คิดว่าคนข้างนอกจะเหม็นนะอันนี้ก็ผมอยู่กันสองคนนี่ไม่ได้อยู่กับคุณจีนใช่ไหมถ้ามีคนอื่นผมก็จะปิดก็จะปิดใช่แต่ถ้าเกิดอยู่แค่สองคนก็ดมขี้กูไปใช่ครับคุณที่คืสกปรกใช้ได้เด้ทำเป็นเล่นไปเออาแล้วฝากฝากคุณอ่ายยังไงครับ ที่ว่าของคุณนี่คือภรรยาคุณเขาบอกมานี่คือจริงไหมที่จริงครับแต่ผมพวนปากแต่คุณพวนปากด้วยน้ำเปล่าหรือแป๊บซี่เอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่ลิตรลิตเติ้ลนี่น้ำจะอ๋อพูนปากแต่ว่าคุณไม่ได้แปลงใช่แล้วมีแอบอมโคกอะไรเพื่อจะขัดหินปู่นมีไหมไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีแต่ผมไม่ได้แบบผิดนะผมผิดหรืที่ผมแตกต่าง ไอ้ที่น่าคิดนะผมก็มีโลกส่วนตัวผมใช่อ๋อคือพวกคุณแค่แตกต่างแตกต่างแต่แค่ว่าเขายังไม่เข้าใจเขาคิดว่าคุณก็เหมือนคนทั่วไปแค่บอกว่าบอกสกปรกอันเดียวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วไม่คิดว่าคุณจงใจสกปรกเพื่อให้มันดูแตกต่างมันเป็นโลกส่วนตัวครับไม่่ทำไมคุณมองว่ามันสกปรกครับผมเนี่ยยังไงเนี่ยนี่ผมออกตัวให้เลยนะยังไงครับการที่ไม่แปรงฟันเนี่ยเวลาตื่นเช้ามาครับผมสั่งข้าวมาเวลากินข้าวมันจะได้รับดูรสชาติถึงอาหารร โอ้ยมันจะริมรถได้เต็มเต็มแม่เราละแต่ความกินยาสีฟันมะใช่ไหมคอกรงคอเขนเนี่ยมันเป็นแบบกินถูกไหมกินไปเกือบก็พอใช่เอออันนี้ไม่เคยเจอนะเอาไม่แล้วแต่มัจริงไหมฮะที่เขาบอกว่าเขาเบ้วชปาวั้นเน่างนี่คือเขาเหมารวมคือมีอาทิตย์หนึ่งเขาจะบ้วนสักวันเดียวอ่ะ ไม่น่าลิ้ตรีไม่ใช่หมดเลยลิ้นตรีขวดนึงคืออยู่ได้เป็นเดือนนะอยู่ได้แล้วก็ต้องบอกกการแปลงของแพรอ๋อที่ไปอย่างนั้ไม่แล้วเวลาแปลงฟันอ่ะคุณก็ช่วยแบบว่าแปลงตั้งแต่เนิ่นๆสิเวลารอข้าวอ่ะคือแบบว่ารสชาติของการแปลงฟันก็จะจางหายไปแล้วไงคุณก็จะได้รับรู้ของรสแต่นี่คุณแบบไม่แปลงเลยแล้วคุณมาอ้างว่าแบบการแปลงฟันมันจะทําให้แบบว่าไม่รับรู้รสชาติข้าวเนี่ยคือคุณช่วยแปลงทิ้งไว้สักแบบ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันก็จบแล้ว <_ d ata> เอออ่อออแล้วของของนี้เขาจริงแบบที่ว่าอยู่กันสองคนเขาเลยแบบเปิดเผยแง่มันแง่มเขาจริงค่ะจริงค่ะแล้วเราก็ต้องพูดย้ำตลอดตลอด<ต>เ,เวลารักก็รักนะคะแต่เราหิเกี็ตก็เหมือนกันวายยิบแจ็คตกอับเลยเว้ยเออเออดีดีดีอ่ะเรื่องอะไรครับดีอีกไหมดีอีกไหมไม่ถามฝั่งกูบ้างวะไม่ถามเราฝั่งมึงอะดูแล้วไปยืนให้เขาด่าไม่ไปเตรียมเฮียมาเลยยืนให้เขาด่าแน่นอนล่ะอยู่ในหัวกูนี่เฮ้ยเอาแล้อยูนั้นแบกเลยใในจขอฟังกันขอฟังเลยท่านโอ้โวเคาวัมม่รบผผ มันไม่มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องแบบว่าไม่โอเคมากกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมครับทาไมยังไงทาทาไมอะไรอย่างเงี้ยททไมอ่ะคือต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องครั้งหนึ่งที่ผมวลาผาไ,ไปข้างนอกอไปถ่ายงานน <พอ S 2> ี่แหละครับพอไปถ่ายงานออฟฟิศ แล้วผมลืมปิดประตูคือแบบอยูุ่กขยาด้วยแล้วแบบ่อออกไปแล้วแบบพอเปอครั้งนึงที่ผมลืมปิดประตูลืมปิดประตูจากนั้นดนขยออกไปใช่แล้วเอาออกไปเลยครับผมเียไปเลยเขาโทรมมาให้ผมลืมปิดประตูนะอืแต่พอทุกครั้งไปหลังจากนั้นเวลาผมจะไปไหนกับเพื่อนมีซ้อมไปไหนกับไปด้วยกันสองสองคนอ่านั่นจะเสียกไปแล้วครับมซึ่งประตูปิดทุกครั้งออกไปกลางทางตัวคอนโดแล้วครับผมก็จะมีความสงสัยที่รักประตูยัง อะไรที้ออกมาแล้วนะใช่เขาแล้วบ,ลบางทีผมไม่ได้ออกคนสุดท้ายผมทุกอยากไปโกว่าผิดแล้วนะเขาจะออกคนสุดท้ายเขาจะบอกว่าเธอออกคนสุดท้ายตลอดอ่าเสียงก็ต้องบอกพี่แท็กซี่ว่าพี่คะดูข่าววนไปได้ไหมวนกลับไปทางที่ถึงกไปดูแค่ประตูแต่วนกลับมาแค่ดูประตูแล้วประตูปิดไหมประตูเขไปปิดทุกรอบปิดทุกรอบแต่ก็จะวนกลับมาดูเออบอกว่าแล้วผมก็มือกินไม่ได้ไงถ้าหุ่กหินก็แบบ มันจะมีปมว่าผมเคยไม่ปิดประตูอ๋อประท้วระตที่ต้เก่าไม่เคยปิดเลยจำทุกครั้งอยากล่ากถึออกไปนะครับเพื่อนสองทุ่มสามทุ่มแล้วแหละออกไปแล้วออกจากบ้านสามทุ่มครึ่งออกไปแล้วกลางทางคที่รักเลยปิดประตูหรือยังอ่ะปิดแล้วปิดแล้วแล้วไปตอบหันมองกันหันหนหน้ามองกันเจือจั่พากูไ่มั่นใจอีกก็ต้องขึ้นไปดูเหมือนเดิมก็ต้องขึ้นก็ไปดูเหมือนเดิม ไม่เข้าใจเละเลือกคุณเลือกคุณเรืองคุณอ่ะ <c oughs> คือเวลาผมทําทํางานอยู่หรือนั่งกินข้าวอยู่ครับผมคือแฟนผมมันจะเป็นโรคอะไรก็งงม่รู้คือนั่งกินข้าวอยู่ชอบแบบเสียงมีมีเสียงอะไรออกมาแบบฟู <c oughs> มีกลิ่นด้วยหายใจแรงนะคือ ออกมาจากออกมานทางก้นอ๋อเหมือนเป็นคนอั้นไม่ได้ใช่แล้วเป็นคนที่เออมันมันแบบคือเอาง่ายคือเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบน่ารักคือหน้าตาน่ารักภายนอกดูน่ารักมากครับผมแต่เวลานั่งทํานู่นทํานี่คือผมกินข้าวอยู่อกินข้าวอยู่มีเสียงมีเสียงเราำรังได้อาดทะลุเลยใช่แล้วดูหนังอยู่ฟโอเคเอาแล้วนะสมาธิความเร็วข้าคือความเร็ว ทุกครั้งที่แบบว่าผมนั่งอยู่ตรงโต๊ะข้างมันจะมีเสียงคือไม่เหม็นไม่ไม่ไม่เหม็นครับคือมันจะมีเสียงผ่านเสียงไผยโรบออกมามันซึ่งมันถ้าวันไหนกินอะไรนะไอแซลมันดองอ่ะก็คือจะมีพวกกินซีฟู้ดออกมาเ้ืยทุกคืนเออคือทุกคืนตอนนอนจะมีกลิ่นแบบเธอวันนี้ฉันตดร้อนด้วยมาโวยแล้วอีกแต่ชายก็มีทุกคืนแล้วมันจะมีบางบางจังหวะที่ผมแบบ จังหวะก้มไปแถวๆข้างล่างช่วงอ๋อนี่หยิบของหยิบอะไรก็เลยก็เลยก็มั่งก้ม็เลยเออคุณกบทำอะไรบ้างเมื่อกี้หยิบชายชาร์จแบตอะไรพวกนี้เออก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ไแน่ๆดูดูเกี่ยวกับมุณกบทำอะไรอ่ะก็เสียงฟื้นตลอดก็มันจะมีกลิ่นพวกนี้อ่าใช่กเลยจริงๆถ้าจะคำถามคุณก่อนที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้ประตูเนี่ยตอนมันมันเป็นยังไงให้มันเกิดอะไรถูกคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอะกลายเป็นตาบาปไปแล้วเพราะว่าวันที่เขาออกไปคนเดียววันที่เขาลืมปิดประตูคือแพทจะเป็นนคที่แบบ อยู่ห้องก็จะสบายสบายคือชอบใส่เกงในตัวเดียวอาวุธเลยเออจะเป็นคนแบบแมบแต่ใส่เสื้อนะแต่ว่าฝลังกับฝรังเออแต่ว่าแล้วทีนี้เขาลืมปิดประตูแล้วเข้าใจป่ะผู้หญิงอยู่คนเดียวแล้วเราใส่เกงในกับใส่เสื้อธรรมดาแล้วแบบว่าหันไปอุ้ยประตูเปิดแล้วเหรอเปิดอาซาเลยหรอมันคือมันเด้งออกมาแงมอ่ะแต่คือใครสนิทไม่ใช่คือใครจะเปิดเข้ามาก็ได้ไงว่าเดี๋ยวใครแบบแอบมองมาอ็นตายสอนได้ไม่เรานั่งอยู่หน้าคอมแล้วปัดจมานี่แหละแล้วเข้าใจป่ะว่าตอนนั้นมันกลายเป็นแบบตาบาามันระแวง เราเราก็กลัวเพราะด้วยความคอนโดเราเคยเห็นข่าวเยอะแยะอะไรต่อไปใช่แล้วคือด้วยความที่เราอยู่คนเดียวแล้วเขาออกไปข้างนอกแล้วทีเนี้ยมันก็เลยแบบติดตึงใจทุกทุกบทุกกลายเป็นความระแวงไปเลยทีเนี้ยทุกครั้งที่จะออกจากห้องอ่ะก็เราจะชอบแบบเดี๋ยวคนนู้นออกก่อนคนนี้ออกก่อนแล้วมันจะกลายเป็นแบบพอออกไปจากรถในนี้ก็จะแบบระแวงขึ้นมาแล้วเฮ้ยปิดประตูยังวะอ่าแล้วซึ่งยิงไหมที่เขาพูดว่าเราออกเป็นคนสุดท้าย บางทีบางทีแต่บางครั้งอ่ะคเขาจะออกคนสุดท้ายบ้างก็มีถูกคือแล้วแต่ว่าแบบใครจะออกไปกดลิปก่อนอะไรอย่างนงี้ไงอ่าแล้วทีเนี้ยมันเกิดความไม่มั่นใจแล้วแล้ว บางทีเราก็คิดว่าเออเขาปิดแล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบมันมันระแวงไปแล้วมันเออมันติดใจไปแล้วกับการที่มันไม่ปิดประตูอ่ะเออก็เลยต้องออกมาการทางคุณวนกลับจริงๆเหรอถูกวนกลับมาเพื่อดูเพราะว่าเพราะว่าในห้องมันมีของมีค่าเยอะเข้าใจป่ะเข้าใจเข้าใจเออถ้าสมมติแบบว่ามันหายไปแหล่งเงี่ยเราไปตามมันก็ลําบากไม่ยอมหนึที่ไอ้ทวี่วนกลับมาที่หลายรอบไหมหลายครั้งไหมหลายรอบก็หลังจากที่ทำไมฮะนี่ผมเริ่มวนกลับแอ้วก็คือมันมันระแวงไปแล้วทำไมไม่เช็คตั้งแต่ตอนย่ยยัยที่คุณเรื่มไม่ใช ตอนออกไงมันจะมีเหตุการณ์ว่ายังไงครับคือผูตอนเลยกูหยากเลยกูรู้อยู่แล้วแหละว่าพรามันปิดแล้วอ่ะแต่กูก็ต้องขึ้นไปดูอ่ะซึ่งทําไมแล้วไม่รู้ผมผมขี้ร้อนเพิ่งอาบน้ํามาเหงื่อกูแตกแล้วเหมือนเดิมกูว่าแล้วแม่ปิดแล้วคือรู้ว่าเราคือกูรู้ว่าแม่ปิดขึ้์มันจะเป็นความที่ผมว่าคือผมบอกผมต้องไปดูกล้องวงจรปิดกูดูอ่ะคือผมจะลงประตูเลย มึงมิ่นอ่ะคือมุ่งมั่นไปรอบขึ้นไปดูแรอบผมจะปิดประตูให้แม่ไดินดังกับปังเพราะว่ารู้ปิดปิดแล้วอ่ะเออแต่แต่ถ้ามีรอบที่ออกแล้วแบบว่าได้ยินดังปังอ่ะจะไม่วนกลับมาดูแต่ถ้ารอบไหนที่แบบว่าเฮ้ยแบบสับสนนะว่าปิดยังวะอะไรอย่างเงี้ยจะกลับมาดูว่านี่ครับครับผมคือภรรยาผมเนี่ยเขาใช้ใช้คำว่าหยาบๆก็คือพิจตจริตอ่ะนอนนอนนออยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องครับผมที่ลากล็อกระเบียงยังอ่ะล็อกประตูในห้องยังอ่ะ ผมต้องมาดูซึ่งมันอกแล้วคือห้องชั้นสามชั้นสามโจรเฮจะปีกเหมือนชั้นสามอ่ามีคนยากจไปได้ยังไงคุณแล้วทำไมมันไม่บนชั้นหนึ่งไม่เอะใจเหรอเออแล้วทำไมประตูห้องน้ำอย่างเงี้ยครับผมเวลาอาบน้ำผมอาบน้ำด้วยกันตลอดอ่าผมจะอาบเสร็จเข้าไปในอีก่าคือผมอาบเสร็จครับผมผมต้องยืนรออ่าถ้าผมออกไปก่อนยังไงครับไม่เหมือนเดิมอย่างที่บอกไม่เหมือนเดิม แม่เหมือนเดิมแล้วบอกว่าผมสกปรกมาบางทีเขาอาบน้ําแป๊บเดียวเลยนะเขาบอกว่าเขาอาบเพี้ยนี่นะเขาสะอาดแล้วล่ะตัวเขามีแค่นี้ไม่จะเป็นต้องอาบเยอะเลยไม่แต่ฉันแบบว่าล้างทุกซอกทุกมุมไงแต่เธอตัวใหญ่บางทีเธอแบบถุงลางยังไม่ถึงเลยบางทีก็ถูกไงแล้วแต่คือโรคสนตัวผมมีใช่ล้างโรคสนตัวตลอดเอาเลยครับเเรื่องคุณะเบียบก่อน้วขอบคุณจริงไหมฮะไม่คุณดิเนี่ยมันมีมันมีทางแก้นะเนี่ยเรื่องประตูอะยังไงครับก็กอดออกมือถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วมันก็ป้งก่อนเลย เออว่ะถูกป่ะไอ้ด่ฉลาดจะได้ไม่ต้องเดินกลับมามึงเอาคลิปนี้ให้แม่งดูทุกวันเลยถ้าไปฉลาดไม่เคลียร์เรื่องประตูมึงด้วยอ่ะถามแล้วรู้เรื่องประตูครับประตูมึงอะไครับไม่งไม่ผมมีผมมีเรื่องถามลูกว่าผมมีเรื่องถามเพื่อนบ้านจริงๆไหมที่แบบว่ามีวันหนึ่งที่คุณไปถ่ายรูปด้วยกันให้เมียอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ขอถามนะขอถามครอบครัวจริงไหมที่แบบไม่ไม่ถามคุณด้วยแหละอยากรู้เรื่องของเราแบบจริงไหมครับว่าแบบลงไปขึ้นไปถ่ายดานดานฟ้าคอนโดแบบอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปให้แฟนรแล้วเหมือนก่าเหมือนว่าแฟนอ่ะแฟนแบบแต่งตัวเซ็กซี่แล้วก็แบบเขาบอกว่าเขามองมองแฟนด้วยสายตาที่แบบค่อนข้างจะโรคจิตนิดนึงกระเงี้ยงกระหืนแล้วแบบว่าพอมาเลยแบบแต่งตัวหน้าโดนเหลือเกินนะ แล้วขึ้นไปจัดกันเลยจริงไหมครับกัดปากแล้วกัดปากมองมองตั้งแต่หัวแล้วลงท้ายแบบมันนี้แต่งตัวได้มากเลยแม่เราคือแบบแบบที่รู้มาคือปิดประตูปุ๊บเริ่มเลยอ่ะเริ่มตั้งแต่หน้าตู้ไปเลยกลับมาเรื่องนี้เลยเริ่มตดเมื่อกี้ดูเล็กไปเลยเอาห่อฟังเรื่องไหนก็ถามของผมและกันไปเลยน่คุณก็ถามของคนก็ถามของมั้นโตไงก็มก็มีช่วงหนึ่งที่ผมไปอามไปเรื่องต่างๆก็จะไปเจอถามถามไหดิอย่าต้องไปลองเอานี่ก่อนผมอยากรู้ว่าจริงไหมที่ว่าวันนั้นคุณอะมองแบบทัางนี้ก่อนก่อนก่อนแรกผมก็ขอถามเพื่อผมจะได้ ตอบพร้อมกันจริงใช่ไหมว่าตอนที่ไปเราไปจังหวัดอะไรนะคุณแพทย์ไปทจังหวัดอะไรนะที่เราไปมีอ่าสมุยเออยังงไที่คุณแพทย์เขาแต่งตัวบิกินี่แบบแต่งคือเพื่อจะมาถ่ายรูปอครับผมแต่วันนั้นไม่ได้ถ่ายสักรูปเลยเอ้าทำไมล่ะครับ ไม่เล้ที่ต้องถามคุณแพทย์ใช่ไหมไม่ได้ถ่ายรูจริงไหมคะคือคือในห้องอ่ะมันจะมีอ่างใช่ไหมที่เราจองกันอ่างจากกุญซี่อยู่จุกแพทก็แบบว่าคืออย่างถ่ายรูปแต่เขาก็เอาเงาไปเนี่ยกระหือรือขึ้นบอกว่าตายกัาท่ไหนเคือเขาบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่งกระถอดกางเกงลงอ่างแล้วเข้าใจปะตัวเขาใหญ่อ่ะเขาลงทีน้ำแม่งกระสอบออก เลยสรุปรูปไม่ได้ดายจริงหรือไม่ครับของกูก็จริงเหมือนกันครับอ๋อไม่คืออยากได้เพื่อนอใช่ครับมึงมาก <c oughs> ูด้วยกันมึงก็เล่นกันเองทําไมล่ะเออบ่าป่ะเนี่ยเอาลั่มาเรื่องต่อ,อคุณพิง์ก่อนจริงไหมจริงคระที่ว่าคุณชอบปอดเวลาเขากินข้าวหรือว่าชอบปอดแบบเขาเรียกว่า เป็นคนที่เรียกได้ว่าแบบว่ารูตุดบานตดแบบตดแตกตลอดอันไม่ได้จริงไหมจริงค่ะแล้วแบบเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่แบบว่าเวลาเราตดอ่ะเราก็อยากให้คนรอบข้างได้รับรู้ด้วยอยากให้มีฟิลสัมผัสด้วยกันใช่อยากให้แบบว่าอยากให้แบบในกลิ่นว่าแบบวิเธอวันนี้ฉันตดร้อนนะอะไรย่า้เขาก็ตดร้มันเป็นเรื่องที่ควรต้องแชร์ด้วยเหรอเรื่องนี้ควรที่รักกันก็ต้องแชร์กันไงคะไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยกลิ่นผมขึ้นรอยมาเลยนะแต่ว่าเขาก็ตดเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้ตดร้อนนะตดแบบ มันจะไดมคำนี้ว่าผมอ้วนแล้วตัวผมก็จะเบียดเบียดนิดนึงเสียบมันจะแปรดอย่างนี้ที่หลายๆคนเคยได้ยินใครทีอยูใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยผมได้ยินพมึทุกคนอะ เดินในบ้านกูแบบพวกคนรู้ตูดบางกันแหะปี๊ดไอ้ที่ได้ตอบเปล่าไม่แต่แต่อีกคนนึงที่ท็อปฟอร์มก็เมียคุณเหมือนกันนะอ๋อเมียผมป่าทั้งดังทั้งเหม็นด้วยโอากาศไม่ดีเพราะเมียผมยิ่งเวลาเดินไปตามบ้านอย่างเงี้ยเวลานอนอย่างเงี้ยจะมาแล้วเป็นเอ็มเอ็มสิบหกเลยแล้วก็ชอบทำหน้านิ่งๆแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรหรอแต่ตดผ้าสั่นแล้วปิ๊ด มีเพื่อนผมคนนึ่งหน้าเหมือนท่านประธานเลยคล้ายๆผ<อ>มเลยเหรอใช่มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไปบ้าน,าานเขาวาผมหหน้หลไปพักสองวันทำไมทำไมทำไมน้อนบัาคับโดนหลับจากห้องเหรอเอ้ยเดี๋ยวจิมมานเอาแม่บ้านออกไปด้วยนะน้องน้องเดี๋ยวเอาแม่บ้านออกไปด้วยฝ่อยชิวมาได้ไงเนี่ยน้องเคยออกรายการทีวีปหมเนี่ยอยู่ก่อน